สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันอีกครั้งนะคะสำหรับช่วงนี้ตุ๊ดแต๋วหลับนอน
นี่
ค่ะ
ไม่เข้าเสียง
ดิฉันขอนำทุกท่านมาสู่สถานที่ร่มรื่นสระน้ำยา
นี่เร็ว สาวๆสองสาวนะคะ
ว
มาเตรียมมาดูพวกเราเลยกัน
อู้ยาวเชียว
สระน้ำใหญ่มาก
ค่ะ ค่ะ
จ้างมาหมดตัวถ้าพี่ทำงานก็ดี
อะค่ะ
เป็นอย่างนี้
ค่ะ
คนนี้กำลังรองานอยู่ก็เลยเป็นได้
รอกล้องค่ะ ค่ะ และที่นี่คือ สระสวนค่ะ ที่ขอบคุณสระสวนนะคะ
อำเภอเขาตะเกียบเขาตะเกียบ
ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ แต่เราต้องจ่ายตังค์ค่ะแต่ที่พัก
เขาตะเกียบเขาตะเกียบ เขาตะเกียบ
สวยดีแต่ติดวิวก่อสร้างไปหน่อยนะคะ
มาช้าเลยห้อง
ค่ะ เพราะ โดนแย่งไปก่อน ติดเนี่ยอยู่เขาตะเกียบค่ะ
เป็นนักท่องเที่ยวไง
ค่ะ
ทำละอองเลย
อันนี้เป็นปลากระดี่นะคะ2ตัวกำลังเล่นน้ำ
ค่ะ ดีได้น้ำ
ก่อนหน้านี้เราไปไหว้พระที่
ก็หลวงปู่ทวดนะคะ ที่วัด
ค่ะ
วัดห้วยมงคล
ห้วยมงคล
ใช่แล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวตอนนี้เรา enjoy at pool เดี๋ยวว่าเราจะเคลื่อน
ค่ะ